เอาละครับ สวัสดีครับ ผมกูนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปอัปเดต 14 นะครับ ของ Anime Adventures นะ เพิ่งอัปเดตเลยนะครับ ก็แน่นอนครับ ตัวละครใหม่มาแล้วนะครับ อย่าง ASAO นะ Sword Art Online นั่นเองนะครับ จะมีตัวละครใหม่ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ที่อยู่ในตู้เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ จะเป็นตัวละครลับนะครับตัวของ My Hero Academy นะครับนักล่าฮีโร่นะครับ โอเค ก็สามารถไปหากันได้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น quest นะครับ เป็น quest รายวันนะ สามารถมารับแล้วก็ทำ quest มารับของ EVO ได้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนต่อมาคือโค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับเป็นโค้ดนี้เลยนะ ก็จะได้เพชรเหมือนเดิมนะครับ หรือเปล่า น่าจะได้เพชรเหมือนเดิมนะผมว่า โอเค แล้วก็นะครับจะมีข้อมูลเกี่ยวกับ ด่านใหม่นะครับ ก็จะมี มอนตัวใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ปรับสมดุลแล้วก็จะมี quest กิจกรรมเสริมนะครับ ก็คือตรงนี้เลยเนาะนี่ตัวข้างในนี้เนาะ แล้วก็จะมี ปรับ UI ในเกมนะครับนิดหน่อยแล้วก็ตอนนี้เมอร์ลินพิโกโลโอชิ อิปโปโรซี่แล้วก็เทโมริใช่วะ <laughs> นะครับเอาเป็นว่าตัวละครพวกนี้นะครับสามารถ trade ได้แล้วนะครับโอเคถ้าใครมีก็อย่าลืมไป trade กันเนาะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิว ตัวจากหอคอย100ชั้นกันดีกว่าครับว่าจะเป็นตัวอะไรแต่ก็น่าจะเป็นผู้เฒ่าเต่าเนาะ โลชินะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ โลชิอะไรล่ะ โอเคเดี๋ยวใช้ก่อน น่าจะเป็นตัวตีแอร์นะครับอูเป็นธาตุลม ขอดูข้อมูลหน่อย stat ประมาณนี้นะครับ B B ลบ B บวกแล้วก็ B นะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่า โอเคนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับโอเคผู้เฒ่าเต่าอ่ะอ๋อจะตีเป็นทรงกลวยแบบนี้นะครับระยะประมาณนี้เนาะตอนนี้เลเวลประมาณ90นะครับอันนี้ยังไม่ตันเนาะ โอเค สรุปตีพื้นนะครับเป็นธาตุลมครับเป็น magic อีกแล้วนะฮะ ตีแบบนี้เลยนะครับนิดเดียว ไป ขั้นต่อไปนะครับ บัง โอเคอ่ะตอนนี้ขั้นที่2ครับจะมีท่าใหม่แล้วนะครับ โอ้ก็จะเป็นLE ครับเป็นวงแบบนี้เนาะ damage ก็ถือว่าไม่แย่นะครับสำหรับตัวแจกฟรีเนาะ ตัวจากหอ100ชั้นก็ถือว่าโอเคนะครับ ไปขั้นต่อไป แบบโคตรรีวิว <laughs> โอ้อันนี้หลายฮิตแล้วนะครับ ว้าว ได้อยู่อุ้ยตีเป็นแสนเลยนะ พูดไปเล่นไป แต่ว่าตีค่อนข้างนานครับ8วิเลย โอเคไปขั้นต่อไปครับน่าจะตันที่ขั้น7นะครับเอ้ยน่าจะตันที่ขั้น8นะครับ ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับตัวแจกฟรีเนาะตีเป็นแสนเลยนะครับ ไฮบริดไหม ขั้นนี้ไม่ตีนะครับไม่ตีแอร์นะครับ ตีมากี่ฮิตเอ่ย อันนี้มีเกาะอยู่3ประมาณ3ฮิตนะครับผม ก็ถือว่าดีอยู่นะ ตีเป็นแสนเลย มาที่ขั้นที่8ครับ สรุปคือตีประมาณ130,000ครับ ก็ถ้าเวล100ก็น่าจะตีถึง150,000นะครับ แล้วก็ระยะตีเนี่ยประมาณ 3.5 นะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ 35.8 โอ้ยลิ้นพันหมดแล้วเพิ่งตื่น แล้วก็ความเร็วการโจมตีนะครับ อยู่ที่ประมาณ8วิเนาะ ก็ถ้าใครได้ stat ดีหน่อยก็อาจจะดีกว่าผมนะครับ อันนี้ก็เป็น B หมดเลยนะครับ B ลบ B บวกแล้วก็ B ธรรมดาเนาะถ้าจะไม่ผิดผมใช้โอชิไปแล้วด้วยนะครับ ผม <laughs> ขายไม่ได้ผมลืมบอก โอเค ก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับอ๋อแล้วก็ถ้าใครอยากได้โอชินะครับ ก็ทักมาบอกผมได้เลยนะครับ แบบใต้คอมเมนต์อะไรอย่างงี้เนาะ เมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผม ให้อีกร่างหนึ่งเนาะ ยังไม่ได้ EVO นะครับ เป็นร่างธรรมดา ถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมจะให้ฟรีๆนะครับ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ